สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องนะครับ หม้อหุงข้าวนะครับ หม้อหุงข้าวระบบดิจิตอลนะครับ ยี่ห้อ Smart Home นะครับ ตัวนี้ขนาด หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตร แล้วก็มีรับประกัน สาม ปีนะครับตัวนี้ แกะด้านในนะครับ ก็กล่องก็จะไม่ได้ซีลอะไรมานะครับ แค่มี ล็อกปิดตรงนี้นะครับ สาเหตุที่ผมซื้อ ตัวนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อช่วงประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ ซื้อตัวถูกมานะครับ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ซึ่งมันหุงแล้วน้ำมัน น้ำมันล้นออกจากช่องนะครับ ช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ข้าวมันคุณภาพที่หุงมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลย ต้องซื้อเครื่องใหม่นะครับ โดยที่ จะมองที่ราคาถูกก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ซื้อผ่าน แอป Shopee นะครับ ร้านนี้ ไม่แน่ใจนะครับ ให้เราไปหาเองนะครับ ถ้าใครต้องการจะซื้อนะครับ อันนี้มันก็จะมีสามสีนะครับ มีสีขาว สีดำ แล้วก็สีทองนะครับ เมื่อเอาโฟมออกแล้วเราก็จะเจอ ตัวเครื่องนะครับ อยู่ในถุงพลาสติกอย่างดีนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีโฟมรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ นี่นะครับ ส่วนด้านนอกของ ตัวพลาสติกหุ้มก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะอันนี้เป็น หูหิ้วได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเอาพลาสติกออกก่อน อ่ะ ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชัน ผมก็ยังไม่ได้ศึกษานะ ก็จะมีข้าวต้มนะครับ หรือว่าโจ๊ก แล้วก็ตั้งเวลาล่วงหน้าได้นะครับ แล้วก็มีรายการฟังก์ชันต่างๆ มี มีนึ่งนะครับ นึ่งได้ด้วย แล้วก็จะมีเพิ่มลด น่าจะเป็นเพิ่มลดอุณหภูมินะครับ อ่ะ จะมีอุ่น แล้วก็ยกเลิกตรงนี้ นี่นะครับ อ่ะ โทษทีครับ ไม่เห็น อ่ะ ประมาณนี้ครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ มีรายการตั้งเวลา ข้าวต้มนึ่งนะครับ มีทำเค้กได้ด้วย มี หุง หุงเร็วนะครับ แล้วก็ต้มซุปต่างๆ มีอุ่น มียกเลิกตรงนี้ เพิ่มลดอุณหภูมินะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นฟังก์ชันนะครับต่างๆ วิธีเปิดเนี่ยกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ตรงสี เงินเงินตรงนี้นะตรงโครเมียมตรงนี้กดขึ้นมา อ่ะมันก็จะเปิดฝาขึ้นตรงนี้ ด้านในก็จะมี ใบรับประกันนะครับตรงนี้ สามปี เพื่อความรวดเร็วนะครับกรุณากรอกข้อมูลออนไลน์นะครับ ที่ใบรับประกันของเรา อ่าก็จะเป็นอันนี้จะเป็น ใบรับประกันที่ส่ง ไปรษณีย์นะครับผมก็ไม่เคยส่ง อ่ะโอเคอันนี้เป็นคู่มือที่เรา อ่านกันอย่างดีนะครับสำหรับการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า อ่ะมาดูฟังก์ชันแบบละเอียดนะครับ ก็จะมีหน้าจอแสดงผลต่างๆตรงนี้ นะครับฟังก์ชันหุงข้าว ฟังก์ชันหุงเร็วฟังก์ชันต้มซุป โจ๊กฟังก์ชันโจ๊กฟังก์ชันนึ่งนะครับ อ่าฟังก์ชันเค้ก ตั้งล่วงหน้าอ่ะก็จะเหมือนที่หน้าจอนะครับ ตั้งเวลาปรุงอาหารนะครับ หน้าจอแสดงผลทำงานสิบห้าก็คือตรงนี้ อ่านี่นะครับ นี่ ก็เพิ่มลดเวลาไม่ใช่เพิ่มลดอุณหภูมินะครับโทษที เมื่อกี้ผมบอกเพิ่มลดอุณหภูมิอ่ะ ก็จะมีตั้งเวลาล่วงหน้าพวกนี้นะครับอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่อง มีอะไรบ้างมีทัพพีนะครับ มีช้อนตวงเออถ้วยตวงนะครับ ตะแกรงนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าอะแดปเตอร์หรือว่าชุดสายไฟนะครับไฟบ้าน ส่วน ประกอบนะครับสำที่สำคัญเขาน่าจะพิมพ์ตกตรงนี้ นะครับ ก็จะมีตัวหม้อนะครับหม้อชั้นในหม้อชั้นนอก แล้วก็ที่ระบายไอน้ำตรงนี้ อ่า หูหิ้วนะครับ อ่าทัพพีตรงนี้ ที่ที่เสียบทัพพีได้ด้วยนะครับตรงนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ มาดูรุ่นนะครับลืมพูดถึงรุ่น เอส เอ็ม RCD เก้าศูนย์สาม นะครับ ใครที่ต้องการ สั่งซื้อก็สามารถค้นหาได้ที่ใน อินเทอร์เน็ตหรือว่าใน Shopee Lazada ได้หมดนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะมีคู่มือภาษาไทยอย่างเดียวนะครับไม่มีภาษาอังกฤษ อ่ะก็จะ ข้างล่างก็จะมี คิว อาร์ Code เพื่อดูวิธีใช้งานนะครับ แล้วก็คุณสมบัติต่างๆ วิธีใช้คำเตือนนะครับก็จะดูได้ที่คู่มือนะครับ อ่ะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้เป็น ที่นึ่งนะครับเป็นพลาสติกนะครับ เขาน่าจะเรียกว่าซึ้งนะครับถ้าจำไม่ผิด อ่ะตรงนี้ เป็นพลาสติกนะครับน่าจะทนความร้อนสูงตรงนี้ เก็บไว้ก่อน แล้วก็จะมีด้านในก็จะมีหุ้มด้วยถุงยาง อีกชั้นหนึ่ง เห็นว่าหม้อนี่ไซส์ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ ผมซื้อตัวก่อนมาเนี่ยหม้อเล็กๆนะครับเพราะว่าอยู่คนเดียวนะครับ แต่ว่าซื้อของถูกก็เลย อ่าตอนแรกก็คิดว่ามันจะดีนะครับของถูกๆที่เราซื้อแต่ว่า ผลที่ได้มันไม่คุ้มนะครับแนะนำให้ซื้อของที่มันดีเลยดีกว่านะครับอ่านี่เป็นด้านในนะครับ อ่า หม้อใหญ่มากนะครับทั้งใหญ่ทั้งลึกนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูมือตรงนี้นะครับย้อนลงไปก็ประมาณนี้ เกือบท่วมมือนะครับ ท่วมมือผมพอดีไม่ใช่เกือบแล้วครับ ก็หม้อนะก็จะเป็นสี ออกน้ำตาลทองๆหน่อยนะครับด้านนอกด้านในเป็นสีดำนะครับ ส่วน ข้างล่างก็จะเป็น อ่ะทับทำความร้อนนะครับ ก็จะมีรูระบาย ช่องระบายตรงนี้ แล้วก็จะถ้าแกะออกนะครับ รูระบายค่อนข้างจะใหญ่นะครับถ้าดูตรงนี้ แต่ว่าเราต้องใส่ เข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าลืมใส่มันก็จะมีรูโวโวโวตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี ที่ใส่นะครับตรงนี้ มันก็จะช่วยกรอง อีกชั้นหนึ่งนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ ดัน ปุ๊บแล้วก็กดลงนะครับแค่นี้พอ ก็ทัพพีก็ธรรมดานะครับไม่ได้ ดีอะไรเท่าไหร่นะครับ พลาสติกธรรมดา แล้วก็ ถ้วยตวงนะครับตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างนะครับมันก็จะ สามารถ ใส่ทัพพีได้นะครับตรงนี้ นี่นะครับ ส่วนสายไฟนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นถอดได้นะครับแถมมา เดี๋ยวลองมาเสียบดูนะครับ สายค่อนข้างประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ไม่ค่อยยาว ที่ด้านล่างนะฮะจะมีช่องเสียบเห็นไหมครับ อ่ะแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย อ่ะอันนี้คือเรียบร้อยครับ พร้อมหุงข้าวนะครับ สำหรับหม้อหุงข้าวรุ่นนี้ ระบบดิจิตอลนะครับ บางเจ้าก็เรียกดิจิตอลนะครับบางเจ้าก็เรียกคอมพิวเตอร์นะครับผมไม่แน่ใจว่ามัน มันเหมือนกันหรือเปล่านะครับหม้อหุงข้าวระบบคอมพิวเตอร์หม้อหุงข้าวระบบดิจิตอล อ่ะน่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวขอประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ตรงนี้อ่ะ โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวผมเอาไปล้างก่อน แล้วก็มาหุงข้าวกันดูนะครับ ว่ามันจะ โอเคหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปลองเสียบไฟดูก่อน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่จะซื้อนะครับก็แนะนำได้ที่ Shopee นะครับ รุ่นก็ตามนี้นะครับ SM RCD เก้าศูนย์สาม นะราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ